โจโฉ รัฐบุรุษสีเทา บทที่สาม ลับลวงพราง
โจโฉยิ้มเล็กน้อยแล้วพูดขึ้นว่า ท่านมีความรู้ลึกซึ้งในชุนชิวจริงๆ โจโฉวางชุนชิวลงแล้วหยิบตำราสือจริงเปิดไปที่บทชื่อไม่มีเสื้อ โจโฉอ่านเสียงแผ่ว ใครว่าเราไม่มีเสื้อเราจะสวมเสื้อคลุมเดียวกัน คราวนี้อ้องอุ่นถึงกับตาสว่างเขาเข้าใจนัยยะที่โจโฉต้องการบอกแล้ว โจโฉพูดต่อไปว่าบางครั้งการไม่มีเสื้ออาจทำให้เคลื่อนไหวได้คล่องตัวกว่าอองอุ่นเดินไปหยิบหนังสือพิชัยสงครามของซุนวูมาเปิดแล้วอ่านเสียงเบา แม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่รบชนะเพราะรู้ข้อมูลก่อนศัตรู โจโฉพยักหน้า ข้าน้อยเพิ่งอ่านบทการใช้ไฟโจมตีข้าน้อยเห็นว่าบางครั้งไฟเล็กก็สามารถลามเป็นไฟใหญ่ได้อองอุ่นวางหนังสือลง กล่าวว่า หยุดเมื่อควรหยุด ลงมือเมื่อควรลงมืออองอุ่นจ้องหน้าโจโฉยกนิ้วขึ้นสามนิ้วจากนั้นปิดปากแล้วชี้ไปที่หน้าต่าง จากนั้นใช้มือวาดรูปในอากาศเป็นรูปบ้านแล้วชี้ไปที่ตัวเองพร้อมกับกวักมือแล้วจบลงด้วยเอานิ้วชี้ขวางคอ
โจโฉพยักหน้าเล็กน้อยแทนคำตอบ ขอบคุณท่านอองอุ่นที่ชี้แนะข้าน้อยขอตัวกลับไปศึกษาเนื้อหาในชุนชิวตามคำแนะนำ ตกดึกโจโฉอาศัยประสบการณ์ที่เคยลาดตระเวนตรวจความเรียบร้อยในเมืองหลวง จึงรู้ช่องโหว่และรู้วิธีอำพรางตัวออกจากบ้านไปหาอองอุ่นในยามสามตามที่อองอุ่นบอก โจโฉใช้เวลาในบ้านอองอุ่นไม่นานก็รีบกลับบ้านอย่างรวดเร็วท่ามกลางความมืดยามดึกสงัด เมื่อถึงบ้านโจโฉคลี่ผ้าคลุมสิ่งของบางอย่างที่ถือมามันคือกระบี่เจ็ดดาวนั่นเอง โจโฉคิดถึงคำพูดของตนที่กล่าวกับอองอุ่นว่า นับจากนี้ท่านกับข้าน้อยจะไม่ติดต่อกันจนกว่างานจะสำเร็จ โดยระหว่างนี้ข้าน้อยจะเข้าฝากตัวเป็นข้ารับใช้ตั๋งโต๊ะ จนมันไว้วางใจ เมื่อวันนั้นมาถึงมันคือจุดจบของทรราชตั๋งโต๊ะ แต่ถ้าข้าน้อยล้มเหลวข้าน้อยจะขอกลับไปตั้งหลักยังบ้านเกิดของข้าน้อย แล้วข้าน้อยจะกลับมาจัดการตั๋งโต๊ะจนกว่าจะสำเร็จ